ปีนี้มีกิจกรรมดีๆ มาให้แฟนคลับและพี่ๆสื่อได้ตามติดไปร่วมงานกันเป็นประจำสำหรับซูเปอร์สตาร์สาวทาทายัง เพราะล่าสุดถือโอกาสเทศกาลดีตรุษจีนที่จะถึงนี้ เอาฤกษ์เอาชัยก่อนใคร ด้วยการชวนแฟนคลับร่วม สี่สิบ ชีวิต ตื่นแต่เช้าไปล่องเรือตระเวนทำบุญไหว้พระเก้าพระอารามหลวง เริ่มจากวัดกัลยาณมิตร วัดระฆัง วัดอมรินทราราม วัดศรีสุดาราม วัดตลิ่งชัน วัดคฤหบดี วัดเทวราชกุญชร วัดอรุณ และวัดยานาวา เพื่อทำบุญและกราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความหมายที่ดีของวัด โดยสาวทาทาถวายสังฆทานชุดใหญ่ ที่ประกอบไปด้วยเครื่องอัฐบริขาร พร้อมทั้งทำทานปล่อยชีวิตเต่าปลาไหลหอยขมตามความเชื่อ เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตตลอดปีตลอดไป แถมงานนี้นะคะก็ยังเตรียมอาหารสุดแซ่บมาเลี้ยงกลางวันพี่ๆเพื่อนๆน้องๆแฟนคลับที่รักกันอีกด้วยค่ะ งานนี้นะคะก็ขอให้ชีวิตรุ่งโรจน์กันสุดๆ ทั้งบัตรคอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นเร็วๆนี้ ก็ขอให้ขายเกลี้ยงหมดในพริบตา อัลบั้มชุดใหม่ที่เตรียมเป็นเลดี้กาก้าของเมืองไทย ก็ขอให้ฮอตฮิตทั้งในและนอกประเทศ พร้อมทั้งเรื่องรักนะคะ ก็ขอให้ได้คนดีถูกใจหล่อๆรวยๆด้วยค่ะ
โอ้วันนี้มากับแฟนคลับในหลาย ๆ กลุ่มเลยค่ะ ก็คือทุกคนก็ได้ไปรายงานตัวใน ทาทายัง ดอท คอม นะคะ แล้วก็ได้มาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยกันนะคะ คือทำบุญเก้าวัดกับทาทายังนะคะ ก็เมื่อตอนต้นเดือนนะคะ ก็ได้ทำบุญไม่ไม่ได้ทำบุญ <laughs> ไปไปทานเลี้ยงกับพี่ ๆ นักข่าวมาแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเราต้องทำอะไรกับแฟนคลับบ้าง ก็เลยตัดสินใจว่ามาทำบุญเก้าวัดกันดีกว่านะคะ เพื่อเสริมสิริมงคลแล้วก็จะได้มีแต่โชคลาภ <laughs> ส่วนใหญ่ก็อธิษฐานขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ มาทางเรือค่ะมาทางเรือใช่คือแบบว่ารู้สึกว่าเก๋ไก๋ดีอะไรเงี้ยมีมัคคุเทศก์ช่วยอธิบายว่าแต่ละวัดมีความหมายยังไงอะไรยังไงก็ได้มีความรู้กันไปด้วยค่ะ รู้สึกปี สองพันสิบ น่าจะเป็นปีที่ดีของทาทายัง <laughs> เพลงภาษาไทยต้องรออีกแป๊บหนึ่งนะคะพอดีตอนนี้ก็เหมือนที่บอกว่าอยากผลิตผลงานดีๆออกมานะคะ ก็คงต้องรอกันนิดนึงไม่อยากเร่งไม่อยากเร่ง